สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมโป๊ยเซียนร้านเพทายช็อประยองนะครับ เป็นร้านประดับยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในระยองนะครับ วันนี้พบกับเจ้า Isuzu Mu-X สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คันนี้เนี่ยเข้ามาใส่ชุดแต่งนะครับ รอบคันนะครับ แล้วก็ชุดประดับยนต์ ชิ้นแรกเลยที่ผมจะมานำเสนอนะครับเนี่ยครับเป็นสเกิร์ตของ Vazooma นะครับสำหรับ Mu-X สองพันยี่สิบเอ็ด ภาพลักษณ์จะค่อนข้างดุโหดแน่นอน เป็นชุดผสมผสานนะครับคันนี้ระหว่าง Vazooma กับ Freefoam นะครับลำดับต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของคิ้วล้อนะครับ คิ้วล้อตัวนี้จะเป็นงานของ Freefoam นะครับจะเป็นคิ้วล้อที่มีขนาดประมาณ สอง นิ้วนะครับกำลังดีนะครับเป็นสีดำเงานะครับตัดกับสีตัวรถได้ดีลำดับต่อมาก็จะเป็นบันไดนะครับบันได ที่จะขึ้นรถนะครับเป็นของ Freefoam เช่นเดียวกันนะฮะเป็นสีดำตัดขาวตามสีตัวรถนะครับ แล้วก็เป็นงาน premium grade นะครับ Kevlar น้ำนะครับเบ้ามือเปิดกันรอยแล้วก็เป็นตัวข้อมือดึงนะฮะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดด้านหลังรายละเอียดด้านหลังเนี่ยจะค่อนข้างเยอะกว่าด้านหน้านะครับชิ้นแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นนี่นะครับสปอยเลอร์เป็นสีดำเงานะครับตัดกับตัวรถตัวนี้เป็นงานของ Freefoam นะครับแล้วก็ถัดลงมาด้านล่างก็จะเป็นสปอยเลอร์กลางครับหรือว่าเรียกกันว่า ducktail นะครับจะเป็นสีขาวตัดดำเช่นเดียวกันก็สเกิร์ตหลังเนี่ยสเกิร์ตด้านล่างข้างหลังเนี่ยก็จะเป็น Vazooma-X นะครับ คันนี้เนี่ยมาเพิ่มออปชันพิเศษด้วยนะครับก็คือตัวพับกระจกไฟฟ้านะครับเวลาเรากดล็อก รถเนี่ยกระจกก็จะพับอัตโนมัตินะครับแบบนี้เจ๋งมากนะครับแล้วก็คลายล็อกเนี่ยเราก็จะเปิดกระจกอ่าเป็นออปชันเล็กๆน้อยๆนะครับที่มาเพิ่มอยากเพิ่มเติมหรือว่าสั่งชุดแต่งเนี่ยก็สามารถทักมาที่เพจเพทายช็อปหรือว่าจะ ติดตามผ่านช่องทางของ YouTube Channel นะครับเพทาย Channel นะครับเพทายช็อป Channel นะครับยังไงใครดูก็ฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามให้กับทางร้านด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณครับ